สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้นะคะน้องลามอค่าก็จะมาอยู่ที่ร้าน ข้าวมันไก่ต้มหรือว่า ไก่โดนต้มนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมร้านอาหารนี้กันเลยค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะ ทุกคนก็ช่วงเที่ยงนะคะ เดี๋ยวคนจะแน่นค่ะ
แน่นไปแล้วมั้ง
เพื่อนๆทุกคนค่ะนี่นะคะ ก็คือเป็นไรเดอร์นะคะ ที่มารับสินค้าจากตรงนี้ไปนะคะเพื่อนๆนี่ ก็เดี๋ยวเราสั่งอาหารกันเลยค่ะเพื่อนๆร้านอยู่ที่จังหวัดลำปางนะเจ้าลำปาง หน้าตาน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ทุกคนค่ะเจ้าของร้านไม่ว่างที่จะคุยนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวพี่มอค่าจะให้ คนที่เข้ามาบ่อยๆบอกพิกัดร้านนะคะ ว่าอยู่ตรงไหน
วิ่งมาทางเส้นซุปเปอร์นะเจอสี่แยก สนามบิน เลี้ยวมาทางวัดศรีชุม อยู่ข้างหลัง โรงเรียนบุญญาวาสวิทยาลัยของจังหวัดลำปาง
มากินบ่อยไหมคะ
มาประจำถ้ามาลำปางต้องมาร้านนี้
signature ทางร้านนี้มีอะไรมั่งคะลองนำเสนอ
มี
เพื่อนๆเผื่อจะมา
ไก่ลงต้มนะคะไก่ลงต้ม อันนี้
นี่คือไก่ลำต้มนี่คือ signature ทางร้าน
ข้าวมันไก่ อีกตัวก็จะเป็นห่าน
ข้าวมันไก่สองสหายก็คือไก่ต้มไก่ทอด แล้วก็
อีก จับกัง
ก๋วยเตี๋ยวจับกังนะคะ แล้วน้ำจิ้มนี่นะคะน้ำจิ้ม
เป็นน้ำจิ้มไก่
เสียงดัง น้ำจิ้มไก่แล้วซีฟู้ดนะคะใส่กับอะไร
จน
ใส่กับก๋วยเตี๋ยวจับกังหรือเปล่า ใช่ไหมคะงั้นเอาอย่างนี้ละกันทุกคนเพราะว่าดูแล้วเจ้าของจะไม่ว่างนะคะก็พิกัดร้านนะคะอยู่ที่จังหวัดลำปางนะคะ อยู่ใกล้ๆอะไรนะ
สีชุม
วัดศรีชุมนะคะใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะอยากจะเข้ามารับ ประทานอาหารนะคะข้าวมันไก่นะคะหรือว่าก๋วยเตี๋ยวไก่โดนต้มนะคะก็มีหลากหลายเมนูนะคะเดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนนะคะขอตัวกินก่อนนะคะ เราเจอกันคลิปหน้าค่ะถ้าคลิปนี้ของพี่ลามอค่ามีประโยชน์นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องลามอค่าศิษย์อาจารย์โช Channel ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ส่วนร้าน หยุดคลิป หยุดคลิป